สวัสดีค่ะ มาพบกันกับ อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะคะ ในส่วนของ อี พี ที่ เจ็ด เนี่ยเราจะมาสอนนะคะวิธีการย้ายโฟลเดอร์ที่เป็นโฟลเดอร์ที่เราเก็บ mod ของ The Sims สี่ นะคะ บางทีเราเก็บแล้วมันทำให้ตัวของ Drive C ของเรานะคะ ความจำมันเยอะแล้วก็การประมวลผลมันจะช้า เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการย้ายไฟล์ที่เราเก็บ mod นะคะ ซึ่งจะเป็นตัวไฟล์ Document ตรงนี้นะคะ ย้ายไปเก็บในไดรฟ์ที่มีความจุที่มากกว่านะคะ แล้วจะทำให้ไดรฟ์ C ของเราไม่ได้ทำไดรฟ์ C ไม่ทำงานหนัก การประมวลผลมันก็จะเร็วขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะย้ายจากไดรฟ์ C มาไดรฟ์ D อ่าไดรฟ์ D นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย เราจะมีตัวของโฟลเดอร์ Document ตรงนี้ซึ่งมันเก็บนะคะ จะเก็บตัว Electronic Arts ซึ่งเป็นของ The Sims สี่ ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวเนี้ยมันจะไปอยู่ใน Drive C เดี๋ยวเราจะเริ่มนะคะ ฝึกทำกันเลย ก่อนอื่นเลยตัวนี้นะคะ ไฟล์ Document เนี่ยให้เราคลิกขวานะคะ แล้วก็ไปที่ Property เสร็จแล้วมาที่ Location นะคะ กดตรงปุ่ม Location ตรงนี้นะคะอ่าแล้วก็มันจะมี Move นะคะ Move แถบนี้นะคะ แล้วก็กด Move จากนั้นให้เราเลือกนะคะ เลือกไฟล์ที่เราจะส่งไป อย่างถ้าเป็นไฟล์อย่างนี้นะคะ เราก็ตั้งโฟลเดอร์เลยอ่า Drive C แล้วก็เลือกโฟลเดอร์นะคะ อันนี้มันจะขึ้นมาตรงนี้แล้วนะคะ เป็น Drive C แล้วเราก็กด Apply นะคะ แล้วตรงนี้มันจะถามว่าเราต้องการ move ไฟล์ของ Document ตรงนี้ไปได้ดีหรือเปล่า ก็ตอบ yes เลยนะคะอ่าเสร็จแล้วมันกำลังประมวลผลย้ายไฟล์ให้เราต้องรอสักครู่นะคะ ถ้าอันนี้จะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับตัวมอดของเรานะคะ ว่ามีกี่จิกนะคะ ถ้ามีเยอะมันการประมวลผลมันก็จะช้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวอันนี้ขอข้ามขั้นตอนไปเลยนะคะ เดี๋ยวให้ตัวนี้มันรันไป โอเคค่ะ อันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะไฟล์โหลดไปที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้คือเราย้ายนะคะ ข้อมูลที่เก็บจากไดรฟ์ C ไปเก็บในไดรฟ์ D นะคะ หรือว่าใครที่มีเป็นไดรฟ์อื่นนะคะ ไดรฟ์ E อะไรต่างๆเนี่ยที่มีข้อมูลน้อยกว่าไดรฟ์ C นะคะ ที่เราเหลือข้อมูลพื้นที่เก็บข้อมูลเยอะ แล้วก็ย้ายไปไดรฟ์นั้นได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นไดรฟ์ D นะคะโอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่มนะคะ โอเค ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูนะคะ สังเกตดูตรงนี้มันจะลดลงไปเห็นไหมคะ ในข้อมูลในไดรฟ์ C พื้นที่มันจะลดลงไปนะคะ จากนั้นเรากดมาดูที่ไดรฟ์ D นะคะ ว่าข้อมูลเราจะมีเพิ่มเข้ามาหรือเปล่า
멈출 시간 밤새 빛을 내는 이 도시와 끝이 나지 않을 우리들의 이야기 지금 우리 이야기
โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ พอเรากดเข้ามาตรงนี้จะเป็นในส่วนของไดรฟ์ D นะคะ พอเรากดเข้ามาก็เนี่ยค่ะ จะเข้ามาเป็นไฟล์ Electronic Arts เลยนะคะ มันจะไม่ได้มาเป็นของตัว Document นะคะ มันจะเข้ามาเป็นไฟล์ Electronic Arts เลยนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่เราส่งมานะคะมันก็จะทำให้พื้นที่จากไดรฟ์ C ตรงนี้นะคะ ก็จะลดลงไป แล้วพื้นที่ที่เราจะเก็บข้อมูลต่อไปก็จะเป็นไดรฟ์ D แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครถูกชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปเกี่ยวกับเกม The Sims สี่ นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ